สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซานเต๋อ story วันนี้จะมาแนะนำการทำแปลงปลูกผักยกพื้นด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งในการที่เราจะทำแปลงปลูกผักแบบยกพื้นขึ้นมาได้นั้น ก็อาจจะมีวิธีหรือขั้นตอนในแบบที่แตกต่างกันออกไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่แล้ว ที่จะเลือกหยิบนำมาใช้ในการทำหรือที่เราหาได้สะดวกในพื้นที่นั่นเอง และในแบบที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็เพื่อให้เป็นแนวทางหรือเป็นไอเดียในการนำไปปรับประยุกต์ใช้ เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเองต่อไปนะครับ และวัสดุหลักๆที่จะนำมาใช้ในการทำก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรกผมจะใช้เป็นเสาปูนหน้า 5 ความยาว 1 ศอกหรือประมาณ 50 เซน เป็นเสาแบบมีตีนบ่าคู่ ที่เลือกใช้เป็นเสาแบบมีฐานหรือมีตีน ก็จะทำให้เราไม่ต้องทำการขุด แค่ปรับหรือเกลี่ยพื้นที่ให้เรียบเสมอเท่าๆกัน ก็สามารถที่จะนำมาวางลงไปได้เลย แล้วก็ยังเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนได้ง่ายอีกด้วย โดยที่ผมจะทำเป็นแปลงแบบยกพื้นขึ้นมาประมาณ 2 ช่วง ความยาวโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.50 เมตรโดยประมาณ หรือจะทำให้ยาวออกไปอีกก็ได้ ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกของพื้นที่ใช้สอยได้เลยนะครับ พอดีว่ามีเสาอยู่แล้วประมาณ 6 ต้น แต่อยากได้แปลงที่มีความยาวสักหน่อย ก็เลยจะทำขึ้นมาเป็น 2 ช่วง แล้วก็จะใช้เป็นอิฐบล็อก มาวางเสริมทำเป็นฐาน นำมาวางรองแทนเสาเข้าไปให้ครบทั้ง 2 ช่วงนะครับ เมื่อตั้งเสาทำฐานจนได้ระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาผมจะใช้เป็นไม้หน้า 4 ความหนาประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ซึ่งเมื่อนำไปวางรองในร่องของหัวเสาจะเข้ากันได้พอดี หรือจะใช้เป็นเหล็กกล่องขนาด 1 นิ้วครึ่งก็ได้ แล้วแต่วัสดุที่เราจะเลือกหานำมาใช้ได้สะดวกนะครับ จากนั้นก็ให้นำไม้มาวางลงไปในร่องของหัวเสาให้ครบทุกต้นได้เลย ซึ่งในร่องเสาก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งโดยประมาณ ก็จะเท่ากันกับขนาดของไม้พอดี แล้วก็จะทำให้ไม้ไม่สามารถที่จะดิ้นหรือหลุดออกไปได้นั่นเอง และในส่วนของรอยต่อระหว่างแปลงที่เป็นอิฐบล็อก ผมจะใช้เป็นเสาปูนขนาดหน้า 3 มาวางลงไปทั้ง2ด้าน ในเสาต้นที่เหลือ ก็จะนำไม้มาวางลงไปให้ครบในส่วนของฐานรองทุกมุมเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของฐานหรือขารองสำหรับโต๊ะปลูกแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวัสดุที่จะนำมาใช้สำหรับทำเป็นชั้นวาง โดยที่ผมจะเลือกใช้เป็นกระเบื้องเก่าที่ผ่านการมุงมาแล้ว เป็นกระเบื้องลอนเล็ก ความยาวก็จะมีตั้งแต่1เมตร20และ1เมตร50เซน ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่1เมตร50เซน และความกว้าง54เซนนะครับ ให้วางลงไปโดยการเฉลี่ยแผ่นให้เหลือในส่วนของด้านข้างฝั่งละเท่าๆกัน เพื่อที่จะได้เกิดความสมดุลในการรับน้ำหนักในเวลาที่เราวางกระถางปลูกลงไปนั่นเอง วางซ้อนแผ่นกระเบื้องลงไปตามความยาวของแปลงปลูกที่ทำไว้ให้เต็มตลอดแนวเลยนะครับ เมื่อได้ในส่วนของฐานและชั้นสำหรับวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ให้เตรียมท่อ PVC ขนาด 4 หุนหรือ 6 หุนก็ได้ ความยาวของท่อ PVC 1 เส้นจะมีความยาว 4 เมตร โดยจะใช้ความยาว 1 เส้นหรือ 4 เมตรเต็ม โดยจะไม่ตัดออกเลยนะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นท่อ PVC ขนาด 4 หุน เพื่อนำมาปักขึ้นทำเป็นโครงซุ้ม ไว้สำหรับรองรับในการปิดคลุมผ้ายาง หรือพลาสติกโรงเรือน หรือจะใช้เป็นมุ้งกันแมลงก็ได้นะครับ จากนั้นให้ทำการขุดหลุมตามแนวขอบของกระเบื้องด้านข้างแปลง ให้มีความลึก 5-10 เซนโดยประมาณ แล้วให้นำท่อ PVC ปักลงไปในหลุมได้เลย โดยที่ผมจะใช้เป็นสมอนำมาต่อขนาบลงไปก่อน เพื่อไม่ให้ท่อ PVC ดีดออกมา พอได้แนวทั้งหมดแล้ว ก็จะนำหลักไม้มาตอกปักขนาบเพื่อเสริมความแข็งแรงแทนสมอนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกผูกมัดให้แน่น ถ้ามีหลักไม้ก็นำมาตอกลงไปได้เลยนะครับ พอดีว่าผมยังไม่ได้ตัดทำเป็นหลักไม้ไว้ก่อน ก็จะใช้เป็นสมอตอกลงไปชั่วคราวก่อน จากนั้นก็ให้ขุดหลุมในทิศทางตรงกันข้ามกันของแนวขอบกระเบื้องด้านข้าง แล้วใช้มือโน้มท่อ PVC เพื่อให้งอและโค้งลงมา แล้วปักลงไปในหลุมที่ได้ขุดไว้ จากนั้นใช้สมอนำมาตอกลงไปเพื่อดามขนาบ เสร็จแล้วก็ใช้เชือกมาผูกมัดให้แน่น นี่ก็จะเป็นลักษณะของซุ้มโค้งที่ได้จากการทำนะครับ ต่อมาก็ให้ใช้เชือกผูกขึงทำเป็นแนว เพื่อที่จะนำท่อ PVC มาปักทำเป็นโครงซุ้ม โดยจะทำทั้งหมดประมาณ 4 ช่วง จากระยะความยาวของแปลงทั้งหมด โดยการแบ่งเฉลี่ยให้ได้ช่วงละเท่าๆกันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำการโน้มท่อ PVC ไปยังฝั่งตรงกันข้ามของแนวกระเบื้อง เพื่อให้เป็นโครงซุ้มเหมือนกับในลักษณะเช่นเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อขึ้นเป็นโครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็ให้ทำการตัดท่อ PVC ขนาด 6 หุน โดยให้มีความยาวเท่ากันกับระยะห่างของโครงซุ้ม และในช่วงระหว่างรอยต่อ ก็จะใช้เป็นข้อต่อ 3 ทาง มาสวมเข้าไปทุกช่วงเลยนะครับ โดยที่ผมจะใช้เป็นสายไฟนำมาผูกมัดให้แน่น จากนั้นทำการต่อด้วยข้อต่อตรง 1 นิ้วลด 6 หุน แล้วให้หาเป็นท่อ PVC ขนาด 1 นิ้วมาสวมเข้าไป ให้มีความยาวลงมาจนค้ำยันพื้นเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยในการรับน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นมุ้งกันแมลง พลาสติกโรงเรือน หรือการวางระบบน้ำในอนาคตต่อไปนั่นเอง จากนั้นให้หาหลักมาผูกยึด โดยที่ผมจะใช้เป็นเสาปูนขนาด 2 นิ้ว ความยาว 1 เมตร มาปักขนาบเพื่อเพิ่มความแข็งแรง และในส่วนของโครงซุ้มด้านข้าง ผมก็ได้นำหลักไม้มาตอกลงไปแล้วจนครบทั้งหมดทุกต้น รวมถึงปักไม้ที่ตัวโครงเสาหลักท่อ PVC 1 นิ้วที่อยู่ตรงกลางที่จะช่วยในการรับน้ำหนักด้วยนะครับ ต่อมาก็ให้ใช้เป็นท่อ PVC ขนาด 6 หุน เดินตามแนวขอบกระเบื้องโดยรอบทั้งหมด แล้วจะใช้เป็นข้องอนำมาต่อตรงส่วนด้านมุม และใช้เชือกหรือจะเป็นสายรัดอะไรก็ได้ ผูกยึดท่อ PVC ติดกับโครงหลักเพื่อให้แน่นทุกมุม จากนั้นก็ให้ใช้ท่อ PVC ขนาด 4 หุน เดินตามแนวด้านข้างหรือด้านบน ระยะห่างก็ให้กะตามความเหมาะสมได้เลย ตรงส่วนนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและช่วยกันโยกหรือกันโคลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และตรงส่วนด้านหน้าก็ให้ใช้เป็นข้องอนำมาต่อให้ชนถึงกันทั้งสองฝั่ง ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัสดุที่จะนำมาใช้ในการยึดท่อ PVC เข้าไว้ด้วยกัน ผมจะแนะนำเป็นตัวประกับเหล็กนะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ยึดท่อ PVC หรือจะเป็นเหล็กก็ได้เช่นกัน ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวก มีหลายขนาดให้เลือกใช้ สำหรับวิธีในการใช้ ก็ให้นำตรงส่วนรอยต่อ สอดเข้าไปในท่อ PVC ให้ตรงส่วนที่โค้งงอ รับกับท่อ PVC เข้าไว้ด้วยกัน ให้ตรงล็อกนะครับ จากนั้นก็ให้ใช้มือเหนี่ยวตัวเหล็กที่ยาวที่สุด ให้ล็อกกับตัวท่อเข้าไปก่อน แล้วก็ดันเหล็กตัวสั้นเข้าไปให้ลงล็อก เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะยึดท่อเข้าไว้ด้วยกันได้แล้ว และถ้าเราต้องการที่จะเลื่อนท่อขึ้นหรือลง ให้ง้างตัวประกับออก ก็สามารถที่จะขยับเลื่อนขึ้นหรือลงได้แล้วครับ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับขั้นตอนและวิธีในการทำแปลงปลูกแบบยกพื้นนะครับ ลองนำวิธีไปทำและปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเองต่อไปได้เลย จะใช้เป็นมุ้งสำหรับกันแมลง หรือจะใช้เป็นพลาสติกปิดคลุมต้นกล้าในช่วงหน้าฝน ก็ทำได้เช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซานเต๋อ story ซานเต๋อทำได้ คุณก็ทำได้ครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ